สวัสดีค่ะ ช่องแม่แก้วเกษตรผสมผสานค่ะเนาะ วันนี้แม่แก้วพามาตัดผักเก็บผักนะคะเพื่อนๆเนาะ เก็บผักในกระถางนะคะ เนี่ยค่ะ ตัดออกแล้วเนาะแม่แก้วจะเอา เอาปลูกใหม่ค่ะ จะเอาผักปลูกใหม่นะคะ ในกระถางเนาะ ตรงนู้นก็จะเอาออกนะคะ เอาออกแล้วจะให้ผักปังขึ้นนะคะ ตรงนี้แม่แก้วก็จะตัดออกนะคะ จะเอากระถางปลูกหอม เอาปลูกหอมนะคะ อันนี้ก็ผัดได้ค่ะ เพื่อนๆ ผัดได้แล้วนะคะ ทานได้แล้วนะคะ เอาเอาใบข้างล่างออกนะคะเนี่ย ปลูกในกระถางไว้กินค่ะ สี่ต้นนี้เราก็ได้จานหนึ่งแล้วนะคะ เพื่อนๆ เดี๋ยวแม่แก้วจะตัดออกเลยนะคะ จะใช้กระถางนะคะ เราจะปลูกรอบใหม่ค่ะเพื่อนๆเนาะ นี่ก็จะจะถอนออกเลยนะ ได้แล้วค่ะเพื่อนๆ ก็ได้ทั้งผัก เอ่อ ได้ทั้งผักดองนะคะ ผักดองแล้วก็ผัดนะคะ ผัด อันนี้ก็ผัดน้ำมันหอยได้นะคะ นี่ค่ะนะคะ ก็จะงามประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆ เนาะ อันนี้ผักกาดเขียวนะคะ เดี๋ยวเราก็จะนำไปล้างแล้วก็ยำนะคะเนี่ย จะทำขายก็ได้นะคะเนาะ นี่เราก็ปลูกไว้กินนะคะ ที่บ้านเนาะ ง่ายๆ ปลูกง่ายๆค่ะ ผมแล้วก็จะปลูกใหม่นะคะ เนี่ยค่ะ จะเอาดิน ดินเก่าแล้วก็ดินแล้วก็ขี้วัวเก่านะคะ ขี้วัวหมักไว้เนาะ แม่แก้วก็จะมาผสมดินปลูกเลยนะคะ เพื่อนๆ รดน้ำดินเราก็จะมาปลูกเลยค่ะ แม่แก้วจะเอาหอมปลูกในนี้ก่อนนะ หอมปลูกในกระถางนี้ก่อนนะคะ จิ้มลงไปเลยค่ะ เพราะว่ารากหอมมันจะยาวกว่าสะระแหน่เนาะ สะระแหน่จะปลูกสองอันนี้นะ หอมแม่แก้วจะปลูก ในกระถางนี้นะคะ อันนี้มันจะเป็นหอม ที่เขากินดอกเนาะเขาเรียกหอม แค่นี้ก็พอนะคะ ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะคะ เดี๋ยวเราจะมาปลูกอีกในในกระมังอีกนะคะ ตรงนี้เป็นยางรถยนต์นะคะ ยางรถยนต์เนาะเราก็จะปลูกลงไปเลยค่ะเนาะ ห่างๆหน่อยนะคะ อันนั้นเรา รีบทานนะ ในกระถางเนาะใน ในนี้เนาะเราก็ จะได้ นานนะคะ ก็ปลูกผสมผสานกันไปค่ะเพื่อนๆ อันไหนเรา พอปลูกได้เราก็ปลูกไว้กินนะคะ เราซื้อมาจากตลาดเนาะมันออกรากเราก็ จิ้มลงไปเลยค่ะ มีที่ปลูกเราก็ปลูกเลยค่ะเนาะ เราก็จะประหยัดเนาะเวลาเราลาบ ลาบปลาลาบ อะไรต่างๆนะคะ ใส่ ยำใส่อะไรนะคะ มันก็จะได้ ไม่ต้องไปซื้อเขานะคะเนาะเราก็เพียงเอาผักในบ้านนะคะ ผักในบ้านเราปลูกเองเนาะ นี่ค่ะ นี่ก็ จิ้มลงไปเลยค่ะเนาะ ยังไงมันจะขึ้นเนาะ เราซื้อมาเราเสียดายไงแม่แก้วเสียดายเราก็มาปลูกเอาเลยค่ะ ชำไว้หลายทีแล้วมันก็ไม่ค่อยขึ้นนะคะ ถ้าหน้าฝนเนี่ยมันจะขึ้นยากมากเลยสะระแหน่เนาะ จิ้มจิ้มลงไปเลยค่ะ ค่ะ ปลูกอะไรทุกปลูกอะไรที่เราอยากกิน เราหาเดินซื้อยากนะคะ ต้นหอมผักชีสะระแหน่ เราก็ได้ลาบปลาลาบกุ้งลาบ ปูแล้วค่ะ เพื่อนๆเนาะ สะระแหน่ยี่หร่าเรามี เพราะไอ้ยี่หร่าเราก็ปลูกง่ายนะ เดี๋ยวแม่แก้วจะให้ดูไอ้ ยี่หร่าเนาะเขาเรียกอะไรนะผักชีฝรั่งใช่ไหม อันนี้เป็นสะระแหน่เนาะ เราเห็นอะไรมันงอกๆเราก็จิ้มจิ้มลงไปค่ะ ขิงข่าตะไคร้ ใบมะกรูด ปลูกได้หมดอะค่ะ ดีกว่าเราไป แหงนมองบ้านคนอื่นนะคะเนาะ ถึงเวลาเราก็เดินขอบ้านคนอื่นเนาะมัน มันมันน่าเกลียดเนาะเพื่อนๆค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ ปลูกเสร็จแล้วนะคะเนาะอันนี้กระถางนี้ก็เดี๋ยวเอาไว้รอ รอของ มาปลูกใหม่นะคะ นี่เห็นไหมคะใบยี่หร่าเนาะอันนี้คือยี่หร่าเนาะผักชี ผักชีฝรั่งเนาะก็ปลูกไปค่ะ ไปเรื่อยๆค่ะ ผสมผสานนะคะ ปลูกเสร็จเราก็รดน้ำนะคะ เดี๋ยวก็แม่แก้วก็หาผักชีมาใส่อีกอะค่ะนี่ได้ต้นหอมแล้วก็ใส่ผักชีอีกนะคะเพื่อนๆ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อๆไปนะคะ สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ